ชอบกับลูกเมียผมเลยครับลูกเมียผมตายไปสองศพมันไม่รับผิดชอบอะไรเลยครับ พ่อแม่พี่น้องครับ
ขอแสดงความรับผิดชอบ
ช่วยด้วยครับขอแสดงความรับผิดชอบให้พ่อให้ครอบครัวผมด้วยครับ
ความเป็นมนุษย์
ช่วยด้วยด้วยนะครับ
พยานเขาไม่ได้
ใจเย็น
ให้มีเหตุการณ์เช่นนี้
ต่อไปเนี่ยขอให้ได้มีเหตุการณ์เช่นพ่อแม่พี่น้องครับ ขอแสดงความรับผิดชอบให้แก่ผู้ตายทั้งสองคนด้วยนะครับ ขอความเป็นธรรมด้วยครับขอความเป็นธรรมให้ด้วย ขอรับไปได้แพทย์สมนึกครับ ขอความเป็นธรรมให้ผู้ตายทั้งสองเลยครับ ไอ้พวกนี้ เฮ้ย ทั้งสองคนนะคะ ถ้าเป็นลูกหลานของท่านจะทำยังไงครับ
ของนายแพทย์
ถ้าเป็นลูกหลานของท่านทำยังไงครับ
ขอแสดงความรับผิดชอบด้วยออกมาแสดงความรับผิดชอบด้วยอย่าให้ผู้ตายตายฟรี
ครับทำให้ตายทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับตายทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับไม่โทรมาถามนะครับ แล้วลูกเมียเขาจะอยู่ยังไงล่ะครับแล้วครอบครัวเขาจะอยู่ยังไงล่ะครับด้วยครับเมียสุดที่รักของผมครับ หมอสมนึกโรงพยาบาลวชิระครับ
ศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์
ครับ
ให้โรงพยาบาลวชิระ
ครับด้วยครับ ด้วยครับ ชอบด้วยครับ
ความประมาท
แม่ ขอความเมตตาด้วยครับ ขอความเมตตาด้วยครับ
ไม่ได้แสดงความรับผิดชอบในเรื่องนี้เลย
ใช่ไหม เลยครับเดี๋ยวสื่อจะได้ถ่าย
ครับ
แดง ด้วยนะครับ บอกว่าเป็นรับให้ลูกผมด้วยนะครับไปแม่ก็ด้วยนะครับ ด้วยครับ ไปอีกรอบแต่ขออีกรอบเถอะครับ และลูกเขาสองคนดี
ถ้าสังคมไม่รับรู้ก็ยังแสดงความรับผิดชอบ
จะเอากลับไปด้วย
ความเป็นธรรมหน่อยช่วยด้วยช่วยด้วยสงสารลูกสารหลาน
รักขนาดไหนอะดูดิอะ
ออกมาแสดงความรับผิดชอบในเรื่องนี้ด้วย
ดูลูกผมดิ
ช้าๆนะช้าๆพี่ช้าๆสวย รถพี่อยู่ไหน
รถอยู่ดีครับผม เมียผมตายไป30 นาทีแล้วมันถึงพาลูกผมออกมา เฮ้ยมันเลวขนาดนี้
สั่งให้หมอไอพยาบาลฉีดยาก็ไม่ได้มาสนใจ
เมียผมและลูกผมได้มาทำการคลอดที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตโดยนายแพทย์สมนึกเป็นผู้ทำคลอดแต่ระหว่างคลอด เขาไม่ได้มาสนใจ นะครับเขามาตรวจครั้งเดียวตอนเช้าตอน8 โมงเช้า
หนักป้าหนักบอกแล้ว
นัดแล้วก็ทีแรกนัดว่าผ่าพอมาหาครั้งสุดท้ายก็ไม่ผ่าให้เมียผมทำคลอดธรรมชาติแล้วก็สอดยาให้เมียผมแล้วพอเมียผมปวดก็ฉีดยาให้เมียผม
เขาไม่ได้ฉีดเองนะเขาให้พยาบาลมาฉีด
ให้พยาบาลมาฉีดแทนนะครับ
เขาไม่ได้ดูแลเขาไม่ได้กำกับดูแล
แล้วเมียผมก็ชัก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 ตายไป
ตั้ง30 กว่านาที
30 นาทีครับผม แล้วเขาถึงผ่าลูกผมออกมาเขาเป็นแพทย์ชนิดไหนครับเขาได้เรียนจบลูกเขามีจรรยาบรรณการแพทย์
ความเป็นธรรมให้หลานด้วยนะคะ
ขอบคุณครับผม ขอร้องความเป็นธรรมให้ลูกให้เมียผมด้วยนะครับ ขอความเป็นธรรมให้ลูกเมียผมด้วยนะครับ ขอความเป็นธรรมให้ลูกเมียผมด้วยนะครับขอให้ลูก ขอความเป็นธรรมให้เขาด้วยนะครับท่านผู้ใหญ่ทั้งหลายครับผมคนจนๆนะครับ ไม่มีใครความช่วยเหลือเลยครับทางโรงพยาบาลไม่มีใครออกมา